สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับ ผม อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ ในระหว่างที่ กินข้าวอยู่นะครับ มายืนอยู่ริมหน้าต่างโรงอาหารนะครับ ผมเราเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งครับ ฮู้จักบ่ครับแม่นหยังนี่ หลายคนอาจสิฮู้จักนะครับ นั่นก็คือ แมงมันครับ แมงมันนี่เป็นภาษาบ้านผมเอิ้นเด้ นะครับทางอื่นอาจสิเอิ้นตั๊กแตน หรือตั๊กแตนนั่นตั๊กแตนนี่ก็แล้วแต่นะครับ แต่แถวบ้านผมเอิ้นแมงมันนะครับ ที่ผมได้เห็น แล้วก็แปลกใจนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว แมงมัน นะครับ เป็นพืชที่สิเห็นได้ก็คือยามเกี่ยวข้าวครับ แต่ว่า ตอนนี้ก็เดือนตุลาเนาะต้นเดือนตุลา แล้วแมงมันตัวนี้คือได้มาอยู่หม่องนี้มาเฮ็ดหยัง ผมก็บ่รู้นะครับว่าสิถามแมงมันตัวนี้แมงมันตัวนี้ก็เว้าบ่ได้เนาะ นะครับ ผมก็เลยว่ามันแปลกดีก็เลยถ่ายให้เบิ่งนะครับ นี่นะครับ นี่ก็เป็นสนามกีฬานะครับ ห้องออกกำลังกายของบุคลากรทางการแพทย์นะครับ อยู่ข้างๆ ตึกโรงอาหารนะครับ ส่วนหนึ่งของโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนะครับ แปลกใจคือกันนะครับ ว่าแมงมันตัวนี้มาเฮ็ดหยังอยู่หม่องนี้นะครับ หลายๆท่านนะครับ ที่อยู่ภาคอีสานนะครับ อาจจะฮู้จักดีนะครับ เพราะว่าแมงมันเนี่ยยามเกี่ยวข้าวนี่ หลายครับ เอามาปิ้งมาทอดนะครับ ลนไฟกินกะแซ่บครับ โอ้หมาก็มี นะครับ แต่ว่าไปไสครับบ่ย้านคนปานใดนะครับ ก็ยังอยู่หม่องเก่าอยู่บ่ไปไส เดี๋ยวผมสิลองมือบายเบิ่งนะครับ ว่าสิมีปฏิกิริยาจั่งใดบ่ อ้าวโดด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 นะครับ โอ้โดดไปไกลครับ ฮู้แล้วว่าย้านครับ เพราะฉะนั้นสิบ่กวนนะครับ เพราะว่า อยากให้อยู่ในกล่องไปโดนๆนะครับก็สิถ่ายภาพอยู่ห่างๆนะครับ ผู้ใดเคยกินแมงมันก็บอกนะเด้อครับว่ารสชาติเป็นจั่งใดแต่สำหรับผมนะครับ ที่เคยได้กินมา แซ่บครับ รสชาติก็คล้ายๆตั๊กแตนครับ แต่ว่าสิมีความมันนะครับ จนได้เอิ้นว่าแมงมันพุ่นล่ะ อ่ะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับพามาเบิ่งแมงมันนะครับ อยู่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ